ลงทุ่งลงท่าไปหาหญ้าให้งัวกันจ้ามื้อนี้ จ้า วันนี้พู่จะพาไปตัดหญ้าให้วัวนะคะ วันนี้ได้รับบทไปกับคุณชายพ่อค่ะ ทางลงทุ่งของเฮากะสิเละจังสีแน่เด้อจ้า ภาพมาตอนถึงจุดมุ่งหมายของเราเลย บรรยากาศภายในภาพและวิดีโออาจจะดีหน่อยนะคะ ความเป็นจริงก็คือแดดฮ้อนคักพี่น้อง แต่ก็ยังดีค่ะที่มีลม จุดหมายแล้วคุณพ่อก็ไม่รีรอเลยค่ะ จับเครื่องตัดหญ้าตัดเลย แวบมาเห็นสะพานนะคะ ก็เลยถ่ายมาฝากพี่ๆดู เห็นจังสีแล้วก็คิดฮอดตอนเด็กน้อยได้เนาะ กระโดดน้ำคลอง แวบเดียวท่านพ่อก็ตัดไปไกลแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาตัดตามหัวคันนานะคะ ก็เป็นลูกมือค่ะในการกวาดหอบ กวาดกวาดกองกองนะคะ แล้วก็หอบใส่ถุงปุ๋ย มาตัดตามทุ่งตามท่าบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆ มันก็สนุกมันก็เพลินไปอีกแบบนะคะ เสียอย่างเดียวค่ะ ก็คือแดดร้อนมาก แต่พวกเรานะคะก็ไม่ใช้เวลาในการตัดนาน ตัดรีบหอบรีบเสร็จรีบยกขึ้นรถไปให้น้องวัว วิธีการหอบหญ้าของพ่อก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณ 3-4 หอบใหญ่ๆ แล้วก็สตาร์ทซาเล้งคู่ใจนะคะ ไปกันเลย หน้าของคนหอบแดดก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆ ทางนี้บอกเลยโหดสุดๆ ทางไหนก็เจอหลุม บรรยากาศสองข้างทางเต็มไปด้วยธรรมชาติ ถ่ายมาให้พี่ๆดูเยอะๆมาก สภาพค่ะ ถือกล้องได้แค่นี้แหละ พอถึงกระท่อมนานะคะ เราก็แบกไปให้น้องวัวแบบนี้เลย วัวของเราก็จะหุ่นดีหน่อยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีบริเวณให้ปล่อยมาก ก็จะให้กินเฟืองแล้วก็หาหญ้ามาให้กินแบบนี้ค่ะ วัวพันธุ์บ้านๆนะคะ ที่เราเลี้ยงมาหลายปีแล้ว ตอนนี้รวมๆก็ 10 กว่าตัวค่ะ ก็จะมีหน้าที่แบ่งหญ้าให้น้องวัวนะคะ หอบไปทิ้งมุมไหนก็จะตามไปมุมนั้น คนได้ยินเสียงรถก็คือร้องหาเลยค่ะ พี่ๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พู่ด้วยนะคะ ถ่ายคลิปบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูอีก